สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดกับคุณชัยซิแซนอีกแล้วเป็นไงบ้างครับสงกรานต์มีความสุขกันไหมอยู่ครอบครัวครับทางเราก็ ปิดนะครับบริษัทเราได้ปิดบริษัทคุณชัยไทยปราตุงได้ปิดไปประมาณ ถึงวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เปิดแล้วนะครับแต่วันนี้เรายังปิดอยู่แต่ว่าในฐานะผมเป็นเจ้าของบริษัทก็ต้องทำงานนะครับวันนี้มีปัญหาเกี่ยวทางด้าน ปัญหาเกี่ยวกับทางด้านลูกค้าท่านหนึ่งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วสามีบอกว่าคุณชัยคะ ตอนนี้สามีได้บินมาที่ประเทศไทยแล้วก็ต้องการหย่าร้างกับดิฉันฉันมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุ9ขวบถือสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วจะทำไงต่อเนี่ยคุณชัยขอร้องขอความกรุณาให้คุณชัยหาข้อมูลในทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ไหมและคุณชัยมีทนายความอยู่ที่นั่นไหมบอกว่าคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์มีทนายความอยู่ที่นั่นนะครับผมเนาะ เสียงไม่ค่อยดีเมื่อไหร่เป็นไข้หวัดขออนุญาตดื่มน้ำชากับเกี่ยวกับน้ำมะนาวนะครับ เนาะก็พยายามที่จะมาหาข้อมูลเต็มที่ให้ลูกค้าหรือ FC ที่อยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศได้รับทราบรับรู้นะครับผมอันนี้ก็คือข้อมูลหนึ่งที่สามารถที่จะ นำตัวนี้ไปใช้ต่อได้นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยซิสแซนด้วยนะครับผม FC ทุกท่านครับผมนะ เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าเป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับคนไทยที่ อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็ เวลา 19:30 น.ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ประมาณบ่าย 2:30 น.นะครับผมเข้ามากดไลค์กดติดตามคุณชัยด้วยความรู้ต่อไปด้วยนะครับผมเนาะสิ่งนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็มีสามีนะครับแต่งงานด้วยกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้วนะครับมีอายุ9ขวบพอไปมาไปมาปุ๊บก็อยากหย่าร้างเพราะว่ามีคนใหม่นะครับแล้วก็มาบอกให้ภรรยาเนี่ยว่าเธอต้องหย่าร้างฉันนะถ้าเธอไม่หย่าร้างกับฉันฉันจะอะไรฉันก็จะ ไม่โอนเงินให้เธอนะครับแล้วคำตอบคือคุณชัยถ้าสามีไม่โอนเงินจะทำไงดีคือความกลัวของคนไทยน่ะถ้าสามีไม่โอนเงินให้ในการเดินเรื่อง การเรียนหนังสือของลูกเอ่ยค่าอยู่ค่ากินต่างๆก็กลัว เรามีคำตอบมาให้ในตามกฎหมายของประเทศไทยและต่างผมไม่ใช่ทนายนะแต่ผมเป็นหัวหน้าทนายเรามีทีมงานทนายความที่ประเทศไทยและมีทีมงานทนายความที่ต่างประเทศด้วยนะครับมาอันนี้ก็ขออนุญาตเป็นข้อส่วนตัวก่อนว่าสิ่งไหนที่เราสามารถช่วยได้ก็จะช่วยนะครับผมนะในกรณีหญิงไทยที่มีลูกกับสามีชาวสวิตเซอร์แลนด์อายุ9ขวบและตอนนี้สามีกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วขอหย่าร้างอ้างว่ามีคนใหม่มีคนใหม่นะครับผมหญิงไทยมีสิทธิ์ตามกฎหมายของประเทศไทยอาจจะมีตามกฎหมายของต่างประเทศก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยมีอะไรบ้างคุณชัยหาข้อมูลมาให้ได้ไหมเพราะดิฉันไม่รู้จริงๆกลัวมากถ้าสามีมาบีบบังคับให้หย่าร้างตอนนี้จะได้สิทธิ์อะไรบ้างจากสามีและค่าเลี้ยงดูจะได้ไหมจาก จากลูกด้วยหนึ่งครับสิทธิ์ที่สามารถเรียกร้องตามสิทธิในกฎหมายไทยนะครับ FC ที่เราทางทีมงานคุณชัยไทยบราตุงบริษัทคุณชัยไทยบราตุงหาให้หากแต่งงานจดทะเบียนสมรสประเทศไทยหรือมี ผลทางการประเทศไทย 1.1 สิทธิเรื่องการหย่าถ้าสามีเป็นฝ่ายผิดเช่นมีชู้ถ้ามีหลักฐานนะ กดดันถ้าทำร้าย ร่างกายผู้หญิงหรือว่า ฝ่ายหญิงมีสิทธิ์ ไม่ต้องยินยอมหย่าก็คือแนะนำว่าไม่ต้องหย่า และสามารถฟ้องหย่าเป็นฝ่ายพี่ ได้เปรียบกว่าก็คือว่าคุณสามารถเรียกร้องเพราะว่าผู้ชายเขามีคนอื่นอยู่แล้วก็เรียกร้องสิทธิ์ไปว่าเขามีชู้นะมีกิ๊กมีอะไรก็ว่ากันไปมีหลักฐานก็ว่ากันไป นะครับผมสวัสดีครับคุณชัยและก็ทีมงานค่ะสวัสดีครับคุณแอปเปิลก็มานะครับผม หากสามีบังคับขอหย่าหญิงไทยสามารถปฏิเสธได้และ ขอให้ศาลเป็นผู้วินิจฉัยว่าบุตรค่าเลี้ยงดูบุตรคุณต้องได้ที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นการที่คุณ อยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็เขามาบีบบังคับให้คุณ หย่าร้างเนี่ยก็สามารถใช้ศาลไทยได้นะเพราะตอนนี้คุณอยู่ที่ศาลไทยนะอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผม 1.2 สิทธิเรื่องบุตรนะครับก็คือหากลูกสงสัย อาศัยอยู่ใน ประเทศไทย แม่ สามารถขอ อำนาจผู้ปกครองสุดผู้เดียวได้ก็คือคุณเนี่ยที่เป็นแม่สามารถเป็นผู้ดูแลบุตรได้เดียวสามีต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรจนถึงอายุ 20 ปีบริบูรณ์ก็คือจนอายุ 20 ปีนะครับผม 1.3 นะ FC ฟังกันดีๆนะ เรียกร้องสิทธิค่าเสียหายสามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากการหย่าเช่นกรณีสามีมีชู้มีชู้นะทำให้ฝ่ายหญิงเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับอันนี้ก็สามารถเรียกร้องได้นะครับผมเนาะ 1.4 การแบ่งทรัพย์สมบัตินะครับผมเนาะถ้านะครับจดทะเบียน ในประเทศไทยทรัพย์สินที่ระหว่าง ทรัพย์ สมรสถือว่า ต้องแบ่งกันคนละครึ่งก็หมายความว่าของสามีคุณซื้อบ้านทำนู่นทำนี่ต่างๆทุกอย่างที่เขามีต้องแบ่งให้คุณคนละครึ่งโอเคไหม อันนี้ได้นะครับผมอันนี้คือสิทธิ์ของประเทศไทยที่คุณสามารถที่จะฟ้องได้นะครับไม่ใช่ว่าคุณตกใจแล้วก็สามีฟ้องหย่าว่าฉันมีคนอื่นที่ต่างประเทศไม่มีชู้ถูกต้องแต่นี่คือประเทศไทยนะครับก็ต้องจ่ายให้ที่ประเทศไทยเนาะค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับเพราะตอนนี้น้องก็อายุ9 ขวบเนาะ ขอโทษทีไม่สบายเจ็บคอนิดนึงนะครับข้อ2ครับสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในกรณีสมรสจะเป็นสมรสที่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือประเทศไทยนะครับผมมีสิทธิ์ได้อะไรบ้างสามี สัญชาติสวิสหรือถือสัญชาติสวิสหรือถือกำเนิดก็คือเขาเกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประมาณนี้นะครับผม2 ลูกนะมีสิทธิ์ที่สัญชาติโทษทีลูกมีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์อันนี้ได้ไปแล้วโอเคละลูกมีสิทธิ์เขาได้พาสปอร์ตของสวิตเซอร์แลนด์ไปแล้วอันนี้ผ่านนะ 2.1 สิทธิ์เรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์อันนี้ก็สามารถเรียกได้ถ้าสามีบอกว่าไม่ได้นะคุณสามารถบอกได้หากลูกถือสัญชาติสวิสหรือจดทะเบียนสมรสของสวิตเซอร์แลนด์หรือประเทศไทยอาจมีสิทธิ์ ของเงินช่วยเหลือบุตรคือว่า Kinderzulage Familienzulage ก็คือเงินเลี้ยงดูบุตรอันนี้ขอได้นะ และเงินเลี้ยงดูบุตรจากพ่อด้วยก็คือทั้งสองฝ่ายมันจะได้ประมาณ Kinderzulage เนี่ยก็คือได้ประมาณ250ต่อเดือนนะแต่ว่าพ่อต้องดูด้วยว่าพ่อเขามีเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ก็ต้องเรียกร้องสิทธิ์เช่นพ่อเขามีเงินประมาณสัก 6,000 ก็อาจจะได้สักพันกว่า 2,000 ก็ได้แล้วแต่ทางศาลอนุมัติ นะครับผมอันนี้ได้เลยนะครับผม ค่าเลี้ยงดูบุตรจากหน่วยงาน Jugendamt หรือ Sozialamt ได้ก็คือติดต่อไปทางนั้นถึงคุณอยู่ประเทศไทยก็สามารถติดต่อทางนั้นหรือให้ทีมงานคุณชัยซิแซนเดินเรื่องให้เพราะเรามีทีมงานทนายความที่นั่นแนะนำให้ใช้เราดีกว่าเพราะบางครั้งหน่วยงานก็ไม่ค่อยช่วยเหลือเท่าไหร่ให้ใช้เราดีกว่าครับถ้าคุณใช้เราจะดีกว่าเพราะเรามีทีมงาน ทนายความหน่วยงานที่อยู่ที่นั่นช่วยเหลือคุณได้นะครับผมเนาะ 2.2 สิทธิฟ้องหย่าและเรียกร้องสิทธิ์ตามกฎหมายของสวิตเซอร์แลนด์อันนี้อยากรู้นะ FC เนาะหากจดทะเบียนสมรสในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อาจใช้กฎหมายสวิตเซอร์แลนด์ในการหย่าร้างซึ่งโอกาสเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรหรือภรรยานะครับก็คือว่าแบ่งทรัพย์สินตามกฎหมาย นะครับของสวิตเซอร์แลนด์ที่กำหนดไว้ก็คือตามกฎหมายนั้นเลยนะครับผม นะครับผม หากสามี มีทรัพย์สินในสวิสเช่นบัญชีบ้านเงินบำนาญก็สามารถ ใช้ระบบศาลสวิตเซอร์แลนด์เรียกร้องได้ก็คือเรียกร้องค่าเลี้ยงดูบุตรอะไรต่างๆสิทธิ์ของคุณด้วยเงิน pension ก็ได้ด้วยนะคุณ นะครับผม 3. สิ่งที่ควรที่ทำนะครับอย่าเซ็นนะครับถ้าสามีเอาเอกสารให้คุณเซ็นก็อย่าเซ็นนะครับสมมติว่าเอกสารว่าข้าพเจ้าขอยกเลิกข้าพเจ้าขอสละสิทธิ์ต่างๆก็อย่าหาทำก็อย่าเซ็นโทรมาหาคุณชัยนิดนึงว่าคุณชัย ต้องเซ็นหรือเปล่าถ้าคุณอ่านไม่เป็นส่งให้เราหน่อยนะคุณเสียค่าปรึกษาค่า500 บาทจะคุ้มมากเพราะฉะนั้นคุณส่งให้เราอ่านแป๊บหนึ่งเราอ่านปุ๊บนะเอาเราอาจจะเขียนจดหมายตอบโต้ตอบก็ได้หรืออะไรต่างๆก็ได้แล้วเราอธิบายให้คุณชัดเจนดีกว่านะครับผมเนาะ ก็อย่าเซ็นถ้าสามีคุณเอาเอกสารให้เซ็นเนี่ยหรือเอกสารเปล่ามาให้เซ็นเนี่ยเช่นมีเอกสารเปล่าเธอที่รักเธอไม่ต้องกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะฉันยกเลิกทุกอย่างเธอเซ็นตรงนี้นะก็อย่าเซ็นนะครับ เพราะว่าเอกสารเป็นเอกสารเปล่าก็อย่าเซ็นเนาะ ตรวจสอบทะเบียนสมรสที่ไหนไทยหรือสวิตเซอร์แลนด์ก็เอาใบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ขอคำปรึกษาก็ทีมงานคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้นะครับหรือว่าจะปรึกษาที่ทาง Frauenhaus Hex ก็ได้นะครับ Jugendamt ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้อันนี้ก็สามารถไปที่นั่นได้นะครับ หากคุณต้องการให้เราช่วยเหลือ นะครับเตรียมเอกสารนะครับ ก็มีการเอกสาร คำร้องขอค่าเลี้ยงดูบุตรนะก็คือว่าขอค่าเลี้ยงดูบุตรได้อันนี้ก็สามารถขอได้ แล้วก็ทะเบียนสมรสว่าอยู่ที่ไหนลูกเป็นไงบ้างอันนี้ก็สามารถที่จะขอในจุดนั้นได้นะครับอันนี้ผมคิดว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจแล้วผมอยากอธิบายให้ฟังว่าในการที่เรามาพูดคุยวันนี้ถึงสามีคุณจะมาหย่าร้างที่ประเทศไทยผมแนะนำว่าไม่ให้หย่าร้างนะ FC นะแนะนำว่าให้คุณ ใช้ทนายดีกว่า นะครับผม ใช้ทนายดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าคุณไม่ใช้ทนายคุณก็ไม่ได้อะไร ผมพูดตรงๆว่าทุกคนไม่ใช้ทนายคุณก็ไม่ได้อะไรแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะขอค่าเลี้ยงบุตรดูแลบุตรด้วยแล้วก็การที่จะต่อพาสปอร์ตด้วยก็เป็นผู้ดูแลบุตรผู้เดียวด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าทางพาสปอร์ตต่างๆถ้าพาสปอร์ตหลุดไปแล้วเนี่ยจะทำไม่ได้ต้องใช้พ่อเซ็นเพราะฉะนั้นยังไงคุณก็ต้องใช้ขึ้นศาลเป็นผู้ดูแลบุตรผู้เดียวดีกว่าครับหรือร่วมก็ได้แต่ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะไปทางสถานทูตแล้วก็ ต่อสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ให้เขาต่อหรือทำพาสปอร์ตของสวิตเซอร์แลนด์ต่อให้เขาได้อันนี้แนะนำว่าให้ทำเนาะ FC เนาะ ประมาณนี้นะอันนี้คือข้อมูลดีๆจากบริษัทคุณชัยไทยประราตุงที่อยากให้คนไทยทั้งหลายมีความรู้แล้วก็ถ้าคุณกลับไปอยู่เมืองไทยแบบถาวรแล้วนะครับแล้วก็สามีทำงานที่ต่างประเทศแล้วกลับมาฉันมีคนใหม่นะฉันขอเยอะหย่าร้างกับเธอก็อย่าหาทำคือไม่ต้องหย่าร้างและคุณฟ้องเอาดีที่สุดนะครับผมเนาะให้แนะนำให้ฟ้องดีกว่าถ้าคุณไม่ฟ้องเนี่ยจบเลยนะครับ ถ้าเขามาขู่ว่าถ้าเธอไม่หย่าร้างกับฉันนะ ถ้าเธอไม่หย่าร้างกับฉันนะฉันจะอะไร ไม่ให้เงินเธอค่าเลี้ยงดูบุตรอันนี้ไม่ได้ครับตามกฎหมายต้องให้เนาะ FC ตามกฎหมายเราต้องให้นะค่าเลี้ยงดูบุตรค่าอะไรต่างๆค่าดูแลบุตรค่าผ้าอ้อมอะไรอย่างทุกอย่างได้หมดเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถพูดอย่างนี้ได้อันนี้คือการข่มขู่เพราะตามกฎหมายผมบอกเดี๋ยวผมส่งไอ้เรื่องพวกนี้ผมจะลงไปข้างล่างลิงก์ข้างล่างด้วยก็สามารถอ่านเองได้ดูได้นะครับผมเนาะหลายๆคนที่อยู่ประเทศเยอรมนีนะครับหลายๆคนที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับหลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยได้ความรู้จาก บริษัทคุณชัยไทยประรัตเราเป็นบริษัทแล้วนะครับ FC นะครับเดี๋ยวก็ ออฟฟิศเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดูแล้วก็เราจะให้ FC มาดูว่าอะไรเป็นไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวประมาณเริ่มทุ่มวันที่20นะแต่ว่าออฟฟิศของเราเสร็จแล้วเนาะก็ทีมงานของเราก็อยู่ข้างในได้ข้างมาทำงานข้างในได้แล้วนะครับแล้วก็เสร็จแล้วกว่าจะเสร็จโอ้โห สนุกมากทำงาน เยอะมากงานคนไทยสวิตเซอร์แลนด์ก็เยอะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการเมืองไทยแบบถาวรเราก็ทำพินัยกรรม FC พินัยกรรมเราก็ทำนะครับสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศรับทำเนาะประมาณนี้กันผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่วันนี้ก็ไลฟ์สดประมาณหอมปากหอมคอแล้วกันขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ